ทักทายยามเย็นนะครับนี่ครับพี่น้อง ตั้งหม้อครับเตรียมทำกับข้าวนะครับ ไว้กินนะครับพี่น้อง ขอบคุณเด้อนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ มาให้กำลังใจกันนะครับ แซ่บๆครับมื้อนี้นะครับ ต้มเล้งนะครับ ต้มเล้งแซ่บๆนะครับ ต้มให้เปื่อยก่อนนะครับนี่ครับ ต้มเล้งนะครับ พี่น้องนี่กระดูกหมู แซ่บๆเลยครับ แม่บ้านนะครับปรุงรสนะครับพี่น้องนะครับ ต้มเล้งนะครับ ตอนนี้ปรุงรสอยู่นะครับแม่บ้านปรุงรสอยู่นะครับ อร่อยแน่นอนเลยครับ อร่อยแน่นอน มาครับพี่น้อง สุกแล้วนะครับ นี่ ต้มเล้งนะครับแซ่บๆร้อนๆเลยครับเนี่ยควันยังขึ้นอยู่เลยนะครับ กินน้ำกันนะครับพี่น้องนี่ แซ่บๆ กับกระดูก ตอนใหญ่ๆนะครับเนื้อล้วนๆเลยนะครับ พี่น้อง เป็นแต่แซ่บหลายมากินน้ำกันนะครับมาพี่น้องเอ้ย ผู้ใด นี่ครับ กับลูกโดดแซ่บๆเลยนะครับควันร้อนๆเดี๋ยวซดน้ำก่อนนะครับพี่น้อง ร้อนๆเลย สุดยอด แจ๋วเลยครับพี่น้อง อีกหน่อยครับ นี่ แซ่บเลยครับพี่น้องเอ้ย อร่อยมากน้อง นั่งข้าวเหงื่อออกเลยพี่น้องเอ้ยความร้อนนะครับร้อนมากอากาศ น้ำนี่สุดยอดเลย แซ่บมากขนาดพี่น้อง มืดไปหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อนี่ ต้องอย่างนี้เนาะ อีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ แซ่บแซ่บ อร่อยมาก นานได้กินพี่น้องเนี่ย ต้มเล้ง ดูดดังจ๊วบ เห็นเนื้อให้หมดครับ มีแต่เนื้อนะครับ ซี่โครง แซ่บขนาด อร่อยมากพี่น้อง เข้ามาเยี่ยมชมและฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แซ่บๆ เลยครับพี่น้อง ลืมกด <laughs> เข้ามาเยี่ยมชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยครับ กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ขอบคุณเลยครับ แซ่บนำกันเด้อครับ